วันนี้นะคะมีผ้าผ้าพันผ้าปาเต๊ะนะคะ ผ้ากว้างสองเมตรนะคะ เป็นลายพิกุลทองนะคะ มาใหม่นะคะ เป็นลายล่าสุดเลยนะคะ ราคาแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ เริ่มจากสีแรกนะคะ เป็นสีกรมนะคะ สีกรมนะคะ ดอกดอกเป็นสีทองนะคะ สวยมากเลยค่ะ นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ สีหวานมากๆเลยนะคะ ชมพูอ่อนนะ ดอกสีขาวนะ เป็นลายเป็นลายพิกุลทองนะคะ ผ้ากว้างสองเมตรนะคะ ชมพูอ่อนนะคะ ต่อไปค่ะเป็นสีครีมค่ะ เป็นสีครีมนะคะ พื้นจะเป็นออกเทาๆนิดนึงแต่ผสมครีมตัวครีมจะเยอะกว่านะคะ สวยมากค่ะ สวยทุกสีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีแดงเบอร์กันดีจ้ะ สีแดงเบอร์กันดีนะคะ ร้านเราไม่เก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ราคาแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ แดงเบอร์กันดีนะจ๊ะ ต่อไปนะคะเป็นสีม่วงค่ะ เป็นสีม่วงเม็ดมะปริงนะคะ สวยมากเลยนะคะ สีม่วงเม็ดมะปริงนะ ต่อไปค่ะเป็นสี แดงอมส้มนะคะ ตัวนี้ แดงอมส้มนะ สีสดมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินนะ เอามาตัดชุดตัดเสื้อผู้ชาย ตัดเสื้อผู้หญิง ตัดชุดเซ็กชุดเดรส ตัดกางเกงก็สวยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัดกระโปรงอะไรได้หมดเลยนะคะ ต่อไปสีดำค่ะ ต่อไปสีดำนะคะ ต่อไปค่ะเป็นเขียว turquoise นะคะ เป็นเขียว turquoise นะคะ สวยมากเลยสีนี้ สวยมากๆสีนี้แม่ค้าชอบจังเลย ต่อไปนะคะ เป็นสีม่วงจ้า เป็นสีม่วงจ้ะ สวยมากเลยค่ะ สีม่วงนะ ต่อไปเป็นสีบานเย็นนะคะ สีบานเย็น เป็นบานเย็นที่ไม่ฉูดฉาดนะคะ เป็นสีแบบ บานเย็นแบบละมุนนะคะ ตัวนี้ราคาแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปสีเขียวนะคะ เขียวเขียวสวย สวยทุกสีเลยค่ะ เป็นลายมาใหม่นะคะ ใครสนใจก็ทักได้เลยนะคะ ร้านเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ